ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่การประชุมผู้ปกครองโรงเรียนบ้านคลองมะไฟ ประจำปีการศึกษา 2564 โรงเรียนบ้านคลองมะไฟ ตั้งอยู่เลขที่ 266 หมู่ที่ 10 ตำบลแก่งดินสอ อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี มีเนื้อที่จำนวนทั้งสิ้น 14 ไร่ บริหารงานโดยนางจินตนาชมพู ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองมะไฟ โรงเรียนบ้านคลองมะไฟ มีบุคลากรทั้งสิ้น 11 คน ประกอบด้วย ผู้อำนวยการ 1 คน ข้าราชการครู 8 คน พนักงานราชการ 1 คน และเจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน ปัจจุบันนี้โรงเรียนบ้านคลองมะไฟ มีจำนวนนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 129 คน รายงานผลการปฏิบัติงานประจำปีการศึกษา 2563 โรงเรียนบ้านคลองมะไฟ ได้เข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาต่างๆ เช่น กิจกรรมถวายเทียนพรรษา โครงการค่ายคุณธรรม กิจกรรมสืบสานประเพณีไทยวันลอยกระทง โครงการกิจกรรมวันภาษาไทย กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ การแข่งขันกีฬาเขตคุณภาพการศึกษานาดี 3 โครงการส่งเสริมการปลอดบุหรี่ในวัยเรียน โครงการเยี่ยมบ้านนักเรียน การมอบทุนให้แก่นักเรียนจากโครงการกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ. โครงการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ระลอกใหม่ โรงเรียนบ้านคลองมะไฟได้รับการสนับสนุนเจลแอลกอฮอล์ หน้ากากอนามัย และความรู้ในการป้องกันตัวเองจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โรงเรียนบ้านคลองมะไฟ ร่วมมือกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแก่งดินสอ ในการตรวจสุขภาพนักเรียน โครงการป้องกันการเสียชีวิตจากการจมน้ำ โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนปีการศึกษา 2563 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีผลการทดสอบระดับชาติหรือ โอเน็ต เฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีผลการทดสอบระดับชาติหรือ NT สูงกว่าระดับประเทศทุกรายวิชา มีคะแนนเป็นอันดับที่ 1 ของเขตคุณภาพการศึกษานาดี 3 และจัดอยู่ในกลุ่มดีมากของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 2 กิจกรรมวันแห่งความสำเร็จ โรงเรียนบ้านคลองมะไฟ ได้จัดแสดงผลงานการจัดการเรียนรู้แบบไฮสโคปในระดับปฐมวัย ณ โรงเรียนมัธยมวัดใหม่กรงทองในพระบรมราชูปถัมภ์ โรงเรียนบ้านคลองมะไฟ ได้รับรางวัลเสมาปปส. ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร จากนางกนกวรรณ วิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และได้จัดแสดงผลงาน ณ วิทยาลัยเทคนิคปราจีนบุรี และวัดสามัคคีพัฒนาราม อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี โรงเรียนบ้านคลองมะไฟ มีการเตรียมความพร้อมรับการเปิดเทอมในปีการศึกษา 2564 โรงเรียนบ้านคลองมะไฟ ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุน และไว้วางใจให้เราดูแลบุตรหลานของท่านเสมอมา ขอบคุณครับ